โอเค
อันนี้จะเป็นอุณหภูมิ
อุณหภูมิ
อันนี้คือความร้อนครับ
ความร้อนอ่ะ
ที่เหมาะสมสำหรับการฟักไข่
ครับ
อันนี้ความชื้น
ความชื้น
ส่วนนี้จะเป็นวันที่เรากำหนดครับ
อ๋อวันอ่า
ประมาณนี้ครับ
เราใส่เข้าไปปั๊บ อืม
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อ
ทุกหนึ่งชั่วโมงจะ
พลิกไข่
พลิกไข่
มันพลิกเองอัตโนมัติ
ค่ะ
มอเตอร์นี่ครับข้างด้านใน
เนี่ยเปิดเครื่องอย่างกองเนี่ยมันจะมีมอเตอร์อยู่ข้างใน
นี่ครับ ด้านในนี้
เราประมาณหนึ่งนาที
อ๋อตัวนู้นข้างในนู้น
ใช่ครับ
มอเตอร์ตัวเล็กกันนะ
ลองพลิกปะ
แล้ว
ตอนเนี้ย
นี่ครับ มันจะเป็นประมาณลักษณะนี้
อ่าใช้ไฟอะไร ดี ซี หรือไฟ เอซี
ใช่ ต้อง
ไฟจากแบตใช่ไหม ดี ซี โอเค
ไฟ
อันนี้ไฟบ้าน
ใช้ได้สองอย่างค่ะ
อ๋อสองระบบเลยนะอ๋อโอเคแล้ว ไออุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการฟักเนี่ยเท่าไหร่
สามเจ็ดจุดห้า
สามสิบเจ็ดจุดห้า
สามเจ็ดจุดห้า
ค่ะความชื้นอยู่ที่ห้าสิบห้า
อ๋อนี่คือตั้งมาแล้วนะ
อันนี้คืออุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วครับ
เวเวลาก็ประมาณสองวันน่ะ
ไม่ใช่
นี่เห็นเขียนเลขสอง
ยี่สิบแปด
อันนี้คือไอ การพลิกไข่เลขสอง
อ่า
พลิกไข่ครั้งหนึ่งก็นับหนึ่งครั้ง
อ๋อคือพลิกอย่างเงี้ยนะ
นี่ครับ
พลิกแค่มันพลิกแค่เก้าสิบองศาค่ะ
อ๋อเก้าสิบองศานิดเดียว
ค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับด้วยไง
ค่ะพลิกซ้ายขวา
อ๋อ เราพลิกเพื่อให้มันมันเป็นไงให้มัน
ให้อุณหภูมิมันทั่วถึง
ให้ทั่วถึงอ๋อ ถ้าถ้าเป็นฟักปกติทั่วไปมันก็แม่ไก่กก
ค่ะคือแม่ไก่บอกมันไม่
บางทีมันไม่ไม่ไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่ว
ทั่วถึง
เพราะไก่มันไข่เยอะครับ
แต่อันนี้คือถ้าจะให้มันชัวร์ๆสม่ำเสมอก็น่าจะหมุนไข่เพื่อให้ได้ความร้อนได้อุณหภูมิที่เหมาะสม
ใช่
แล้วกี่วันโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาฟัก
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดวัน
โอ้นานเหมือนกันนะ คือเราเอาไว้ในนี้เลย
ใช่ครับ
ฟักทิ้งได้ประมาณตามจำนวน รางที่สามารถเพิ่มได้ไหมเนี่ย
ค่ะอันนี้รางมันสามหกค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันมีขายทั่วไปไหมหรือว่าไง
อะไรนะคะ
เรา
ไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วก็ไข่นก
ไอ้รางตัวนี้
ค่ะมีขาย
กระทา
อ๋อนี่ไซส์สำหรับไข่นกกระทาแต่นะ
ใช่ครับ
คือตัวนี้มีขายทั่วไปแต่สิ่งที่เราทำคือตัวนี้ เอามาควบคุมมันอุณหภูมิคุมอะไรมันโอเคจากวิทยาลัย
ครับ
การอาชีพโพธิ์ทอง
ค่ะ